ภาพเดิมเลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ศพนี้นั่นไงครับเรียบร้อย เอ้ยแจ้งสถานการณ์ตอนนี้ไฟของทางฮาร์บัตกำลังจะแตกพ่ายแล้วนะครับ OS นี่ดึงไปรัวๆ
ตำรวจดูหน่อยดิวันชามันอุ้มศพพวกผมไปแล้วอ่ะเหรอ
ประตูในเปิดแล้วนะมึงดันเข้าไปได้ปะ
นักข่าวช่องอะไรครับนี่ ช่องฟีดครับ แดกทุกอย่างที่อยู่ในช่องฟีด โดนชนระเบิดก่อน
มีคนมามีคนมา
มีบ้านได้เปรียบครับ
ไม่มีใครเอาผมเอานะ
ฮะ
ตัวแดงอ่ะไม่มีใครเอาผมเอานะ
เฮ้ย
มันไอ้
เขาไม่ยิงตำรวจเหรอวะตำรวจเดินแบบนั้นอ่ะ
50,000เงินดำเอง
มันอันนี้ด้วยไม่ใช่หรอ บีดไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ รอบนี้มาแล้ว
มันใช้กันจมกันประมาณ 20-30 แท่งอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
มันบล็อกไม่ใช่หรอ บล็อก
วีดบล็อกไง
ชิ้นเหรอ
วีดบล็อกอ่ะก็คือวีดแท็กอ่ะ5 อันต่อ
โดนกดตั้งแต่หน้าบ้าน
เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันใช้
ใช่
อัตรา
เอาละ
แต่มันใช้30
XA มาแล้วครับ
มันจะประมาณเท่าไหร่วะ40 แท่งเปล่าวะ
เฮ้ย GDP แอบรออยู่ตรงนู้นนะ GDP เหมือนจะเห็นตัวมาเก็บตัวหลุดแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมไปดูก่อนผมไม่รู้มัน
โอ้โหแล้วแม่งดันกระเด็นเลยครับ อุ้ยตำรวจสวนล่วงรถไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้หมอแดงมาเพิ่มแค่2ครับ
ได้เทหนึ่ง
รอบนี้หมอแดงมาเพิ่มแค่2ครับมีการไล่นอกไฟด้วยนะครับ
ได้เทก็ได้เดี๋ยวผมดู
อันไหนพี่แรกอันไหนอันที่พี่ซัมเมอร์ส่งโลให้ผมเนี่ยเหรอ
เอาละ ที่เห็นคร่าวๆนะครับ
บล็อกก็เกลือ
หมอแดงแค่2นะครับ
ใช่มันเกลือตัดเลยมัน150แท่ง
น้อยจัดนะครับ น่าจะไม่เป็นผลนะครับน่าจะไม่เป็นผล
แล้วแม่งไอ้เหี้ยทุเรศตัวที่แม่งได้อันนี้เหี้ยมาก
น่าจะไม่เป็นผลนะครับ
ว่าสัก4ก้อนนิด
เอาละครับเริ่มมีการตีเดี๋ยวผมขอนับคร่าวๆนะ1 2 6 7
เดี๋ยวเราไปลง dungeon เอาเทแทนแล้วกัน
คร่าวๆน่าจะประมาณ21คนนะครับ ไล่ๆกับแก๊งไล่ๆกับแก๊งแต่ความโกงกว่าคือมีแก๊สมีปืนมีอะไรนะครับ ต้องรอดู นะครับ มีคนตายหรือเปล่า เหมือนจะมีคนตายนะครับอุ้ยไม่ตายว่ะ โอ้แต่โดนกดไม่เลิกนะครับ ปืนต่ำๆของตำรวจเนี่ยที่ผมเห็นครับ1 2 3 4นะครับ โอ้โหกี่กระบอกวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8กระบอกเฮ้ยสลีปในฝ่าย8กระบอกเลยเหรอ8กระบอกเลยอะ เอาแล้วก็โดดพุ่งเข้ามาแบบนี้ ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นพุ่งเข้ามาแล้ว นะครับมีการเริ่มไฟกันเกิดขึ้น มารอดูกัน โอ้โห ตอนนี้ยังดูไม่ออกนะครับว่าใครจะทางชนะนะครับ แต่หาบัตรก็ไม่โดนอยู่บ้างครับ หาบัตรแน่ๆน่าจะเหลือประมาณ19นะครับ นี่แล้ววันช็อตเข้ามาแล้วครับ วันช็อตครับเลือกยิมหาบัตรไปอีกแล้ว ดูครับคาหนังคาเข่าเลย ภาพเดิม นะครับ ภาพเดิมเลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ศพนี้นั่นไงครับเรียบร้อย กูว่าแล้วนะครับ นี่แหละกูว่าใช่ กูว่าใช่ ไอ้เหี้ย กูว่าใช่ ไม่ต้องปฏิเสธ หาหนังคาเขาเลย ไอ้เหี้ย ไม่ต้องปฏิเสธแล้วแพ้ไฟทันทีครับ ไอ้เหี้ยเกมเปลี่ยน เรียบร้อยไอ้เหี้ยใครแทงสวนรวยกูบอกเลยใครแทงสวนรวยจัด ใครแทงว่าแตกรวยจัด ไอ้เหี้ย เอ้ยแจ้งสถานการณ์ตอนนี้ไฟของทางฮาร์บัตกำลังจะแตกพ่ายแล้วนะครับ OS นี่ดึงไปรัวๆ ไอ้เหี้ยนะ
ตอรอคืนเหรอลุง
เอาว่ะไม่ตำรวจกลืนวะ
ใช่ ตำรวจคืนในส่วนนี้
เอาดีทำไมแก๊งนี้มันโหดจังวะ
ไอ้เหี้ยตำรวจไปเสิร์ฟศพให้วันจอดแล้ววันจอด
หนูว่าที่ตำรวจกลืนเพราะเอาเอโฉบศพไปปะน่ะน่ะ
ใช่อะรออะไรอะ
โฉบไปอีกแล้ว
รออะไรอะสลีปจบไปแล้วนะออกขึ้นรถไปน่ะ รอบนี้โดนตีแล้วเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย เกมเปลี่ยนไหมล่ะหายไป 3-4 โตแล้วอะ ต่ำๆคือหายไป3 โตแล้วแน่ๆครับ3 คนก็มีผลแล้วผมพูดเลยนะครับ3 คนก็มีผลแล้วของทางฮาร์บัตแต่ฮาร์บัตยังยื้ออยู่นะ ก็ยังไม่แน่ครับ ก็ต้องรอดูยังยื้ออยู่ยังยื้ออยู่
ลุงดูตำรวจดิไอ้เหี้ยเอาศพมาไว้ให้โอเอสอะดูดิ
ใช่แล้วโอเอก็โชว์ออกไปเลย
ดูตำรวจดิน่าเกลียดมากอะอันเนี้ย
บอกแล้วคาเมื่อกี้ไปแล้ว2 ศพสลิปก่อนหน้านั้นนะ
โอ้โหเฮียตำรวจทำแบบเนี้ยโอ้โหไม่โอเคอ่ะหนูบอกเลยเป็นใครใครก็ไม่โอเคอ่ะน่าเกลียดเกินอ่ะทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
แล้วฝั่งตรงข้ามเขาอยู่แบบนั้นอะไอ้เหี้ยคา
เออเอา มาเสิร์ฟอ่ะ
ตาเลยอะว่าโฉบออกไป2 ศพ3 ศพแล้วอะตอนเนี้ย
โอ้โห
แล้วโฉบไปอีกกี่ศพแล้วก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
เกินแบบเล่นเกินเอาดิ เอาศพเขาไว้นอกบ้านอย่างเงี้ยเห็นปะไอ้เหี้ยดูดิเอาดูดิเอา
โดนโฉบออกไปแล้วจะขึ้นรถหรือเปล่าขึ้นรถเรียบร้อย โดนโฉบศพไปแล้วอีก2ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าสกอร์ตอนแรกเท่าไหร่แต่ถ้าเอานับที่สายตาเห็นที่ไปโฟกัส5 ศพแล้ว นะครับ
เออไม่เขาไม่ควรทำอันนี้คือแบบว่าตอนนั้นจำได้ตอนประชุมมันก็เคยทำกับเขาแบบนั้นแล้วเคยถามเลยเขาบอกว่าจะไม่แบบว่า
5 ศพ
เอาศพออกมาข้างนอกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
5 ศพแบบคาตาด้วยนะ
หรือไม่ก็ต้องถือศพไว้อันนี้แบบโอ้โหเอามาเสิร์ฟคาปากอ่ะ โอ้โหไม่ยอมดูดิเอามาเสิร์ฟอีกแล้วนี่มาอีกแล้วลุงหนึ่งกำลังไปนี่ไปศพที่หก
คนที่ 7ไปแล้ว
มาแล้วนี่ศพที่เจ็ดไปแล้ว
เรียบร้อย
สมควรเลยที่ให้เขาด่าทั้งนั้นอ่ะ
บัตรมีคุยกับสอนอแน่นอน โอ้แล้วแพ้ไฟเลย
ดูเอาไปแล้วดูตำรวจไม่ตามดูตำรวจไม่ตามด้วยนั่นกลับมาเดินชิวโตในบ้านดูตอนแรกเหมือนจะตามเขาไปที่เขาเอาศพออกไม่ตามนะครับเดินชิวโตอยู่ในบ้านต่อ
และไม่มีการแจ้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ใช่นี่ สุดยอดจริงๆครับ
เรียบร้อย นะครับ
โอเอสบอกกูไม่ต้องทำอะไรเลยครับรอตำรวจเอามาเสิร์ฟเลย
ได้วันจอยบอก
กูรอเก็บนานเอาไปอีกแล้วนะครับศพที่แปดแล้ว
เรียบร้อยเอาออกกันชิวโตสนุกสนานบายบาย
ใช่ อันนี้เอาหน้าบ้านนะครับอันนี้เอาหน้าบ้านไปอันนี้นี่เอาข้างนอกไปแล้ว
ศพที่9 กำลังจะออกไปครับศพที่9กำลังจะออกไป
เก้าไปแล้ว
โอ้โห
ยังไงต่อดีเหมือนตำรวจจะลืมตีศพ นะครับเหมือนตำรวจจะลืมตีโอเอสหรือเปล่า
ไปแล้วแน่ๆ9 ศพครับ แบบชิวโตอาราบิก้าเลย แบบชิวโตอะ ตรงนู้นนะมีข้างนอกไกลๆด้วยนะครับโอ้โห ข้างในก็นัวครับข้างนอกก็ลาก
แต่ตอนนั้นที่เราตีกับตำรวจก็แบบนี้นะหนูโดนหิ้วออกมาไว้ข้างหน้าประจำเลยถ้ามีคนอุ้มหนูก็คือหนูไปแล้ว
แล้วก็ไม่มีใครเฝ้า
อย่างวันนั้นหนูโดนตำรวจตีตายในบ้าน3 คนกดจีนะเว้ยกดจีเรียบร้อยแล้วหมอยังไม่มาตำรวจไปแล้ว บอกถ้ามีแก๊งถูกกระโจตีหิ้วมาหน้าบ้านนะกูเอ๋อไปแล้ว
ศพที่10ครับศพที่10กำลังจะไป เรียบร้อยครับตรงนั้นเอาหมด คืนแล้วครับ
โอ้ยไม่ต้องทำอะไรเลย
นี่อุ้มปุ๊บไปแล้วขึ้นไปแล้วครับศพที่10 bye bye เฮ้ยยังไงหรือจะลงดีหรือจะเอาไว้ให้ อ๋อเลือกไว้ให้ครับเลือกไว้ให้ รอบนี้ยังปานีนะครับ รอบนี้ยังปานีอยู่ ก็งงไปเถอะเล่นทำไงทำไมกูไม่ชนะวะเดี๋ยวหาบัตรต้องมีคำถามนี้แน่นอนครับกูเล่นให้ตายไงทำไมกูไม่ชนะวะ ไอ้เหี้ย เรื่องกูหายไปไหนวะ
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหมดำมันอุ้มเพื่อนออกไปหมดแล้ว
เห็นเปล่า ประตูในเปิดแล้วประตูในเปิดแล้ว
เขาอุ้มศพไปตำรวจเอาไว้อุ้มศพไปเห็นเปล่า
อะไรอ่ะ
ตำรวจไม่เอาศพเขาอุ้มเพื่อนแป๊บนึงครับเขาอุ้มเพื่อนแป๊บนึง
ตำรวจดูหน่อยดิวันชอบมันอุ้มศพพวกผมไปแล้วอ่ะเหรอ
ประตูในเปิดแล้วนะมึงดันเข้าไปได้ปะ
อุ้มศพเขาออกมาเลยฮัลโหล
เฮ้ยเขายิงแก๊สอยู่เรื่อยๆระวังตายแก๊สนะเว้ยเพื่อน
อยู่ตรงไหนกันนะ
อยู่หน้าบ้านมันเลยพี่
มาเลยมาเลยมาเลย
ความแล้วพี่มันความแล้ว
มีเขียวที่มีปืน
ไปล็อกไว้ไปล็อกไว้ไปล็อกไว้
ช่วยพี่บ๊อบหน่อยนมช่วยพี่บ๊อบหน่อยนม
มันเข้าไปแล้ว
มันจะเข้าไปข้างใน
ตำรวจดูเพื่อนด้วย
วิโรนินมาย่างโรนินมาย่าง
ให้ผมเข้าเลยเปล่าให้ผมเข้าเลยเปล่า เข้าไปในบ้านมันอ่ะ
ไปฉกศพมาได้ปะล่ะเข้าไปฉกศพผมออกมานะ ไปยังต้องช่วยตำรวจ
ไปไปไป
รถยิงได้เหรอครับ
ไอพี่ปืนบนรถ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 ยิงดิ
ตกเอาไปเอาไปทิ้ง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 
ปืนล่วงปืนล่วงปืนในรถเรื่องปืนในรถเรื่องปืนในรถเรื่อง คุยกันเยอะๆครับมึงคุยกันเยอะๆคุยกัน
โอ้ย
ตำรวจคุณตำรวจปล่อยเพื่อนผมคุณตำรวจปล่อยพวกผม
ปล่อยให้มันใช้มีดเยอะใช้มีดเยอะ
เพื่อนเยอะ
ตำรวจช่วยเยอะตำรวจช่วยเยอะ
มาคนนะตัวออกมาคน
ผมเอามาคนนึงนะ
ไปกำลังกลับไปศพเป็นไงบ้างวะไฟเป็นไงบ้างวะ
ผมเอาออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อย
ผมก็ออก
ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่ไหม
เฮ้ยมันน่าจะคืนเหล้าน่าจะคืนเหล้า
คืนใช่ไหม มันคือหรือตำรวจคืน
น่าจะตำรวจ
เฮ้ยสวยสวยสวยเรา
สามอ่ะ
เอาออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆ
ผมออกมาสาม
ออกไปทิ้งมึงเอาออกไปทิ้งก็ออกทิ้งไปเรื่อย
ผมเอาสมมติว่ามันออกมาสาม
พี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวมาละ
บ้านเปิด แน่นอนครับน้องเบิร์ฟ แต่ตอนนี้พวกพี่ซุนอยู่
ๆบังบุกไประเบิดแม่งได้ปะ เพื่อนนี้โม่ลง
อยู่นี่ก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวมารับ
วอใครมีระเบิดบ้างวะ
ผมมีกำลังกลับ
นะ เช่นอยู่ไหนเช่นอยู่วะ
ตรงไหนกูอยู่ตรงไหน ตก
ใครกดพวกมันหน่อยกลางไป บ้าน
ทะลุได้ป่ะข้างในอ่ะ
รู้ไประเบิดประตูได้ป่ะพี่
ปล่อย
ผมเลิกตัวที่มันนอนอยู่ดิโน้มตัวที่มันนอนอยู่
เอาไม่เห็น พี่เอาปืนไปเอ้ยเอาระเบิดไปป่ะพี่
ไม่ต้องแล้ว ไอ้โน้มเข้าไปช่วยเพื่อนเลยเข้ามาข้างในเข้ามาแล้วเข้ามาข้างใน
เฮ้ยผม
ไป
ผมเลย เป็นปืนกูเข้าไปไม่ได้กูเสี่ยงซ้ำไปตำรวจซ้ำไป
เนี่ยกำลังไปเนี่ยกำลังไปนะ
ตำรวจซ้ำไปตำรวจซ้ำไป